ทารุสากติกาวัตถุอันว่าเรื่องแห่งบุคคลผู้เที่ยวไปด้วยเกวียนอันเต็มแล้วด้วยฟืนมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันตัวเมื่อประทับอยู่เวรุวเนในพระเวรุวัน อารพะทรงปารภปุตตังซึ่งบุตรปุคลสะของบุคคล ทารุสากติกัสสะ ผู้เที่ยวไปด้วยเกวียนอันเต็มแล้วด้วยฟืนกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่าสุปพุทธังอิติดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยพิสดารทารการว่าเด็กทั้งหลายทเวสองอิติคือ สมาธิติกาปุตโตจาอันว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นชอบด้วยมิจฉาทิฏฐิกาปุตโตจาอันว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นผิดด้วย ราชคหัสมิงในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ กีรันตีย่อมเล่นคุลกีลังเล่นด้วยขูบอภิคณังเนืองเนือง เตสุทวีสุธารเกสุในเด็กทั้งหลายสองเหล่านั้นหนาสมาธิติกาปุตโตอันว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นชอบขิปะมาโนทอดอยู่คุลังซึ่งขูบ อาวัชิตวานึกถึงแล้วพุทธานุสติงซึ่งพุทธานุสติวัตวากล่าวแล้วว่า นะโมอันว่าความนอบน้อมโหตุจงมีพุทธัสสะแก่พระพุทธเจ้าอิติดังนี้ ขีปติย่อมทอดคุลังซึ่งครูบ อิตโรมิจฉาทิฏฐิกาปุตโต อันว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นผิดนอกนี้ อุทิเสตวาแสดงอ้างแล้วคุณเอซึ่งคุณทั้งหลายทิติยานัง ของเดรัจฉีทั้งหลายวัตวากล่าวแล้วว่า นะโมอันว่าความนอบน้อมโหตุจงมี อรหันตานังแก่พระอรหันต์ทั้งหลายอิติดังนี้ ขีปติย่อมทอดคุลังซึ่งครูบ เตสุทวีสุธารเกสุในเด็กทั้งหลายสองเหล่านั้นหนาสัมมาทิฏฐิกาปุตโตอันว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นชอบชินาติย่อมชนะ อิตโรมิจฉาทิฏฐิกาปุตโตอันว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นผิดนอกนี้ปราชยติย่อมแพ้ โส มิจฉาทิฏฐิกาปุตโต อันว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นผิดนั้นทิสวาเห็นแล้วกิริยังซึ่งกิริยา ตัสสะสัมมาทิฏฐิกาปุตตัสสะของบุตรผู้มีความเห็นชอบนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่า อะยังมะมะสหายโกอันว่าสหายของเรานี้อนุสริตวาตามระลึกแล้วเอวังอย่างนี้วัตวากล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ ขิปันโต ทอดอยู่คู่ลังซึ่งครูบชินาติย่อมชนะมังซึ่งเรา อหังปีแม้อันว่าเรากริสามิจะกระทำกิริยังซึ่งกิริยาเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปอิติดังนี้ อากาสีได้กระทำแล้วปริจยังซึ่งอันสั่งสมรอบ พุทธานุสติยังในพุทธานุสติ อาถาครั้งนั้นเอกติวสังในวันหนึ่งปิตาอันว่าบิดาตัสสะทารกสาของเด็กนั้น โยเทตวาเทียมแล้วสกตังซึ่งเกวียน คัจฉันโตไปอยู่อัฏฐายะเพื่อต้องการทารูนังแก่ฝืนทั้งหลาย อาทายะทาพาเอาทารกังซึ่งเด็กตังปีแม้นั้น คันตวาไปแล้วสกตังยังเกวียนปุเรตวาให้เต็มแล้วทารุณัง ด้วยฟืนทั้งหลายอัตวิยังในดง ศัพท์ที่จะมาสัมพันธ์เข้ากับปุเรตวาตัวนี้นะครับเขาจะประกอบศัพท์เป็นฉัตรวิภัตติแต่เวลาแปลแปลเป็นตติยาวิภัตตินะครับ อาคฉันโตมาอยู่ โมเจตวาปล่อยแล้วโคเนซึ่งโคทั้งหลาย อุทกาภัสสุกถาเน ในที่อันผาสุกด้วยน้ำสุสานะสามันเต ในที่ใกล้แห่งป่าช้าพระหินคเรในภายนอกแห่งเมือง อากาสิได้กระทำแล้วพระตาวิสักขัง ซึ่งการบริโภคซึ่งภัต อาทาครั้งนั้นโคนานว่าโคทั้งหลายอาสะปุคลสะของบุคคลนั้นปวิสิงสู่เข้าไปแล้วนครังเอวะสู่เมืองนั่นเทียวสัจจิงกับ โคคะเนนะ ด้วยฝูงแห่งโคปวิสันเตนะอันเข้าไปอยู่นครังสู่เมืองสายันหสมเยในสมัยคือเวลาเย็นแห่งวัน สากติโกปีแม้นว่าบุคคลผู้เที่ยวไปด้วยเกวียน อนุพันธันโตติดตามอยู่โคเนซึ่งโคทั้งหลายปวิสิตวาเข้าไปแล้วนครังสู่เมือง ทิสวาเห็นแล้วโคเนซึ่งโคทั้งหลายสายังในเวลาเย็น อาทายะจูงแล้ว นิขันโต ออกไปอยู่ณสัมปาปุนิไม่ถึงพร้อมแล้วทวารังซึ่งประตู หิก็ตัสมิงภุคะเลครั้นเมื่อบุคคลนั้นอสัมปเตเอวะไม่ถึงพร้อมแล้วนั่นเทียว ทวารปาลโกอันว่าบุคคลผู้รักษาซึ่งประตูปิดหิปิดแล้วทวารังซึ่งประตู อาทาครั้งนั้นปุตโตอันว่าบุตร อาสาปุคคลสะของบุคคลนั้น เอกโกวะผู้ผู้เดียวเทียว นิปชินอนแล้วเหถาในภายใต้ สกตัสสะแห่งเกวียนรติภาเคในส่วนแห่งราตรีโอกมิก้าวลงแล้วนิทางสู่ความลับปณะก็ราชกหังอันว่าเมืองชื่อว่าราชคฤห์ อมนุสสาพหุลังเป็นเมืองมากด้วยอมนุษย์ ปกติยาปีแม้ตามปกติ โหติย่อมเป็น จะอหนึ่งอะยังทาละโกอันว่าเด็กนี้นิปโนนอนแล้วสุสานสติเก ในที่ใกล้แห่งป่าช้า อมนุสาอันว่าอมนุษย์ทั้งหลายตถาสุสาเนในป่าช้านั้นปสิงสุเห็นแล้วนางทารกังซึ่งเด็กนั้น เอโกอมนุโสอันว่าอมนุษย์ตนหนึ่ง ปฏิกันตะโก เป็นเสี้ยนหนามศาสนาสาต่อพระศาสนา มิจฉาทิฏฐิโกเป็นผู้มีความเห็นผิดโหติย่อมเป็น เอโกอมนุโส อันว่าอมนุษย์ตนหนึ่ง สัมมาทิฏฐิโกเป็นผู้มีความเห็นชอบโหติย่อมเป็น เตสุทวีสุอมนุสเสสุในอมนุษย์ทั้งหลายสองเหล่านั้นหนา อมนุสโสอันว่าอมนุษย์มิจฉาทิฏฐิโกผู้มีความเห็นผิดอาหะกล่าวแล้วว่า อายังทารโกอันว่าเด็กนี้พระโขเป็นภักษาโนของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็น มะยังอันว่าเราทั้งหลายขาทามะจงเคี้ยวกินอิมังทารกังซึ่งเด็กนี้อิติดังนี้ อิตโรอมนุโสอันว่าอมนุษย์นอกนี้ นิวาเรสีห้ามแล้วตังอมนุษย์สังซึ่งอมนุษย์นั้น วจเนนะด้วยคำว่าอลังอันว่าอย่าเลยอายังทารโกอันว่าเด็กนี้เตอันท่านมารุจิอย่าชอบใจแล้วตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับเป็นรุจินะครับ อิติดังนี้ โสอมนุษโสอันว่าอมนุษย์นั้นเตนะอิตเรนะมนุเสนะ นิวารยมาโนปีแม้อันอมนุษย์นอกนี้นั้นห้ามอยู่ อนาทยิตวาไม่เอื้อเฟื้อแล้ววจนังซึ่งคำตัสสะอิตรัสสะอมนุสสะของอมนุษย์นอกนี้นั้นขเหตวาจับแล้วทารกังซึ่งเด็กปาเทสุที่เท้าทั้งหลายอากาธิคล่ามาแล้วโสทารโกอันว่าเด็กนั้น อาหะกล่าวแล้วว่า นะโมอันว่าความนอบน้อมโหตุจงมีพุทธศาแก่พระพุทธเจ้าอิติดังนี้คะเนในขณะตัสมิงนั้น พุทธานุสติปริจิตตาเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้สั่งสมรอบแล้วในพุทธานุสติ อมนุสโส อันว่าอมนุษย์มหาพยพีโต ผู้กลัวแล้วแต่ภัยใหญ่ปฏิกมิตวาก้าวกลับแล้วอัฏฐาสิได้ยินแล้ว อาถาครั้งนั้นอิตโรอมนุสโสอันว่าอมนุษย์นอกนี้ วัตวากล่าวแล้วนางอมนุสสังกะอมนุษย์นั้นว่า อกิจจังอันว่ากรรมไม่ใช่กิจอัมเหหิอันเราทั้งหลายกตังกระทำแล้วมะยังอันว่าเราทั้งหลายกโรมะจงกระทำธนกรรมมังซึ่งธนกรรมอาสาธารกสาแก่เด็กนั้นอิติดังนี้ตรงนี้ตกมอม้าไปตัวหนึ่งนะครับที่ยิงอยู่ตรงนี้จะมีมอม้าอยู่สามตัว รักขมาโนอาทาสีได้ยืนรักษาอยู่แล้วต่างทารกังซึ่งเด็กนั้น มิจฉาทิฏฐิโกอันว่าอมนุษย์ผู้มีความเห็นผิดปวิสิตวาเข้าไปแล้วนครังสู่เมือง โภชนะปาติงยังถาดแห่งพระกยาหารรัญโยของพระราชาปุเรตวาให้เต็มแล้ว อาริตวานำมาแล้วโภชนังซึ่งพระกยาหาร อาทาครั้งนั้นอมนุสาอันว่าอมนุษย์ทั้งหลายอุโภปิแม้ทั้งสอง ตัสสะทารกัสสะมาตาปิตโรวิยะเป็นราวกับว่ามารดาและบิดาของเด็กนั้นหุตวาเป็น นางทารกังยังเด็กนั้นอุทาเปตวาให้ลุกขึ้นแล้วตังทารกังยังเด็กนั้นโภชตวาให้บริโภคแล้ว ตรงนี้นะครับในหนังสือที่แปลกันนะครับมันยังค่อนข้างจะสับสนอยู่นะครับก็แต่ละสำนักก็ลองดูนะครับว่าจะแปลในรูปแบบไหนมันจะมียังเด็กนั้นอยู่สองครั้งนะครับ ประกาศเสตวาประกาศแล้วปวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้นว่า ราชาวะอันว่าพระราชาเทียวปัสตุจงทอดพระเนตรอักขรานิซึ่งอักษรทั้งหลายอิมานิเหล่านี้เถิด อัญโยปุคโลอันว่าบุคคลอื่นมาปัสตุจงอย่าเห็นอิติดังนี้ ชินทิตวาจารึกแล้วอักขรานิซึ่งอักษรทั้งหลายโภชนะปาติยังในถาดแห่งพระกยาหารยักขานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งยักษ์คตาไปแล้ว ปุณณทิวเส ในวันรุ่งขึ้นราชปุริสารว่าราชบุรุษทั้งหลายกโรนตา กระทำอยู่โกลาหลังซึ่งความโกลาหลว่า ภาชนะพันดังอันว่าพันดะคือภาชนะ โจเรหีอันโจรทั้งหลายอวหะตังลักไปแล้วราชกุลโตจากราชตระกูลอิติดังนี้ ปิทหิตวาปิดแล้วทวารานิซึ่งประตูทั้งหลายโอโลเกตวาตรวจดูแล้ว อปสันตาไม่เห็นอยู่ตถาเนในที่นั้นนิคิมิตวาออกแล้วนคราจากเมือง โอโรเกนตาตรวจดูอยู่อิโตจาอิโตจาข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยที่สวาเห็นแล้วสุวรรณปาติงซึ่งถาดอันเป็นวิการแห่งทองทารุสกเต ในเกวียนอันเต็มแล้วด้วยฟืนขยตวาจับแล้วทารกังซึ่งเด็กตังนั้นมันยายะด้วยความสำคัญว่า อายังทารโกอันว่าเด็กนี้โจโรเป็นโจรโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ทัสเสสุงแสดงแล้วรัญโยแก่พระราชา ราชาว่าพระราชาทิสวาทรงเห็นแล้วอักขรานิซึ่งอักษรทั้งหลายปุถุตถามแล้วว่า ตาตาดูก่อนพ่อ เอตังการนางอันว่าเหตุนั่นกิ่งอะไรอิติดังนี้ โสธารกรว่าเด็กนั้น อาหากราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพอาหารอันว่าข้าพระองค์ณชานามิย่อมไม่รู้มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายเมของข้าพระองค์อาคันตวามาแล้วโภชตวายังข้าพระองค์ให้บริโภคแล้วรัตติงในราตรี รักขมานาอัถังสุได้ยืนรักษาอยู่แล้วอาหังอันว่าข้าพระองค์ จินเตตวาคิดแล้วว่ามาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายรักขันติรักษาอยู่มังซึ่งเราอิติดังนี้ นิพโยวะเป็นผู้มีภัยออกแล้วเทียวหุตวาเป็นอุปคโต เป็นผู้เข้าถึงแล้วนิทางซึ่งความหลับอัมหิย่อมเป็น อาหังอันว่าข้าพระองค์ชานามิย่อมรู้เอตกังการนังซึ่งเหตุมีประมาณเท่านี้อิติดังนี้อาถาครั้งนั้นมาตาปิตโรปีแม้นว่ามารดาและบิดาทั้งหลายอาสาทารกษะของเด็กนั้น อาคามังสุได้ไปแล้วฐานังสู่ที่ต่างนั้น ราชาอันว่าพระราชายตวาทรงทราบแล้วปวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้น อาทายะทรงพาเอาชเนซึ่งชนทั้งหลายตโยปีแม้สามเตเหล่านั้นคันตวาไปแล้วสติกังสู่สำนักสถุของพระศาสดาอาโรจตวากราบทูลแล้วสัพพังปวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วทั้งปวง ปุชีทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พุทธานุสติเอวะอันว่าพุทธานุสตินั่นเทียว รักขาเป็นคุณชาติเป็นเครื่องรักษาโหติย่อมเป็นกินโอโขหรือนอแร อุทาหุหรือว่า อนุสติโย อันว่าอนุสติทั้งหลายธรรมานุสติอาทโยปีแม้มีธรรมานุสติเป็นต้นรักขาเป็นคุณชาติเป็นเครื่องรักษาโหนติย่อมเป็น อิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นสถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอาสารัญโยแก่พระราชานั้นว่า มหาราชาดูก่อนมหาบพิตรพุทธานุสติ เอวะอันว่าพุทธานุสตินั่นเทียว รักขาเป็นคุณชาติเป็นเครื่องรักษาโหติย่อมเป็นเกวลังอย่างเดียวนะหาไม่ได้ปณะก็ จิตตังอันว่าจิตเยสังชนานางอันชนทั้งหลายเหล่าใดหากชติเป็นตติยานะครับ สุภาวิตังให้เจริญดีแล้วฐานเนนะโดยฐานะสพิเทนะ อันมีอย่างหก กิจจังอันว่ากิจอันเยนะรักขาวรเนนวา ด้วยอันรักษาและอันป้องกันอย่างอื่นหรืออันเยหิมันโตสเทหิวาหรือว่าด้วยมนและโอสถทั้งหลายเหล่าอื่น นัตถิย่อมไม่มีเตสังชนานางแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ เทเสนโตเมื่อทรงแสดงชฐานานิซึ่งฐานะหกทั้งหลายอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า สติอันว่าสติพุทธคตาอันไปแล้วในพระพุทธเจ้าที่วาจะในกลางวันด้วยระโตจะในกลางคืนด้วยเยสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าใดอธิมีอยู่นิจจังสิ้นกาลหนึ่งนิด เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นโคตมัสสาวกาเป็นสาวกของพระโคดมหุตวาเป็นปพุชันติย่อมตื่นสุปพุทธังตื่นแล้วด้วยดีศรัทธาในการทุกเมื่อ สติอันว่าสติธรรมคตาอันไปแล้วในพระธรรม ที่วาจาในกลางวันด้วยระโตจาในกลางคืนด้วย เยสังชนานางของชนทั้งหลายเหล่าใดอธิมีอยู่นิจจังสิ้นกาลหนึ่งนิด เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นโคตมสาวกาเป็นสาวกของพระโคดมหุตวาเป็นปพุชันติย่อมตื่นสุปพุทธังตื่นแล้วด้วยดีศรัทธาในการทุกเมื่อ สติอันว่าสติสังฆคตาอันไปแล้วในพระสงฆ์ ที่วาจาในกลางวันด้วยระโตจาในกลางคืนด้วยเยสังชนานางของชนทั้งหลายเหล่าใดอธิมีอยู่นิจจังสิ้นกาลหนึ่งนิด เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นโคตมสาวกาเป็นสาวกของพระโคดมหุตวาเป็นปพุชันติย่อมตื่นสุปพุทธังตื่นแล้วด้วยดีศรัทธาในการทุกเมื่อ สติอันว่าสติกายคตาอันไปแล้วในกาย ที่วาจาในกลางวันด้วยระโตจาในกลางคืนด้วยเยสังชนานางของชนทั้งหลายเหล่าใดอธิมีอยู่นิจจังสิ้นกาลหนึ่งนิด เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นโคตมสาวกาเป็นสาวกของพระโคดมหุตวาเป็น ปพุชชันติย่อมตื่นสุปพุทธังตื่นแล้วด้วยดีศรัทธาในการทุกเมื่อ มโนอันว่าใจเยสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าใด ระโตยินดีแล้ว อหิงสายะ ในความไม่เบียดเบียนที่วาจาในกลางวันด้วยระโตจาในกลางคืนด้วยเตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นโคตมสาวกาเป็นสาวกของพระโคดมหุตวาเป็นปพุชันติย่อมตื่นสุปพุทธังตื่นแล้วด้วยดีศรัทธาในการทุกเมื่อ มโนอันว่าใจเยสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าใด ระโตยินดีแล้วภาวนายะในภาวนาที่วาจาในกลางวันด้วยระโตจะในกลางคืนด้วย เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นโคตมสาวกาเป็นสาวกของพระโคดมหุตวาเป็นปพุชันติย่อมตื่น สุปพุทธังตื่นแล้วด้วยดีศรัทธาในการทุกเมื่ออิติดังนี้